ระเบิดต่อระเบิดเวลา อ๋อใช่ และอย่าไปดูถูกไอ้เจ้า blackstone นะ บางครั้งอะผมเจอ Ancient Debris อะก็คือเจอแร่ Netherite อะฮะ ในแร่ blackstone ก็มีเหมือนกันนะ ก็แบบเออมหัศจรรย์ดิเกิดอีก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 แล้วรำคาญ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.16 กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาตามหา Netherite กันโอเคป่ะฮะซึ่ง Netherite เนี่ยฮะมันก็จะอยู่ต่ำๆใน Nether นะฮะเป็นพื้นที่ที่อยู่ต่ำๆคล้ายๆ diamond นั่นแหละฮะซึ่งการตามหา Netherite ในครั้งนี้ฮะเราจะใช้หลักการที่ค่อนข้างรุนแรงนิดนึงนะก็คือเอาเตียงมาระเบิดนั่นเองฮะนี่ฮะผมได้เตรียมขนแกะกับไม้มาเรียบร้อยแล้วนี่ไงเห็นป่ะอันนี้64ใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ยอีก64รวมกันก็เป็น128เตียงฮะใช่ฮะคลิปนี้ฮะเราจะมาบ้านบึ้ม Nether กันโอเคป่ะฮะซึ่งเราจะมาขุดกันในนะบริเวณแถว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  ค่อนข้างสูงจังเลยนั่นแหละฮะเราอาจจะมาทำอะไรสักอย่างแถวแถวประมาณนี้แหละนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มบ้านบึ้มฮะแต่ละภาพมาซะดีๆฮะเคยใช่ไหมเล่นไหมครับช่วงแรกๆเราเอาเตียงมาไว้ใน Nether ใช่ไหมแล้วเราก็ไปกดนอนใช่ไหมระเบิดใช่ไหมฮะนั่นแหละฮะเรา คืออยากจะบอกว่าแรงระเบิดใน Nether ด้วยเตียงเนี่ยฮะมันจะเป็นแรงระเบิดที่ค่อนข้างมหาศาลดังนั้นฮะเราจะต้องเตรียมชุดเกราะที่ดีนิดนึงอย่างชุดเกราะของชุดเกราะอันนี้เนี่ยเห็นป่ะมันจะเป็น protection เฉยๆซึ่ง protection อันเนี้ยมันเหมือนเป็นการป้องกันทั่วไปโอเคป่ะฮะซึ่งมันอาจจะป้องกันได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ดีเท่าที่ควรฮะเราควรจะไปทำชุดเกราะป้องกันแรงระเบิดโดยเฉพาะเลยเข้าใจอารมณ์ใช่ไหมถ้าเราทำชุดเกราะกันแรงระเบิดโดยเฉพาะเนี่ยฮะมันจะป้องกันได้ค่อนข้างดีฮะดังนั้นฮะเราไปทำชุดเกราะกันแรงระเบิดก่อนเลยแล้วกันนะฮะเราจะต้องไปซื้อสมุด enchant ฮะไปครับล่นเรือไปครับแต่แดนแต่แดนแตนแตนแตนว้าว <laughs> What the mail ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเมื่อกี้โอเคครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับโอ้โหลองลั่นบ้านเลยเดี๋ยวขอไปเอาตังค์แป๊บหนึ่งนะฮะ เงินในเกมอะฮะเนี่ยไปเอา emerald แป๊บหนึ่งเมื่อกี้คือแบบโอ้โหเกิดอัดหน้าเลยเจ้า magma slime เราเกลียดนาย น่าเกลียดเนาะอ๋อใช่ฮะในคลิปนี้ผมยังไม่เปิด shader นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องลงไปใน Nether ต่ำๆแล้วมันจะค่อนข้างมืดมากถ้าเราเปิด shader แล้วชีวิตมันจะลำบากนะฮะอ้าวทางเดินสวยงามเนาะ ฮะเอา emerald ออกมาลักษณะคล้ายๆแบบนี้ฮะไปช้อปปิ้งกันเลยฮะเราต้องเอาอะไรอีกนะต้องซื้อหนังสืออะไรบ้างติ๊กตอกติ๊กตอกมี Unbreaking มีอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะผมไม่แน่ใจว่า NPC มันจะขายให้เราได้หรือเปล่าเนี่ยสิฮะไปดูก่อนแล้วกัน ขออนุญาตบินฮะ แววนะฮะคือขี้เกียจเข้า Nether เสียเวลาฮะนี่มาตรงนี้เลยเป็นร้านค้า NPC ที่แบบดีมากฮะผมนั่งทะเลาะกับ NPC มาเป็นเวลานานมากเราจะซื้อชุดเกราะกันแรงระเบิดใช่ไหมฮะดังนั้นชุดเกราะกันแรงระเบิดมันจะอยู่ข้างบนตรงนี้เอาหนังสือไปด้วยแป๊บหนึ่งนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอาหนังสือมาด้วยฮะ เราต้องการหนังสือนะฮะหนังสือไม่มีเหรอโอ้ถ้าหนังสือไม่มีก็สวัสดีฮะถ้าหนังสือไม่มีเราก็หาซื้อชั้นวางหนังสือก็ได้ฮะชั้นวางหนังสือ โอเคฮะซื้อชั้นวางหนังสือเรานิสัยไม่ดีเลยนะเนี่ยซื้อชั้นวางหนังสือเสร็จปุ๊บวางวางแล้วก็ทุบทุบทุบอ้าวขอโทษ เอามาคือมันเป็นขวาน silk touch อะไรอย่างเงี้ยต้องเอาที่ขุดธรรมดาฮะเอามือนั่นแหละฮะทุบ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 ปุ๊บโอเคได้หนังสือเรียบร้อย นะฮะคือเป็นอะไรที่แบบทำร้ายจิตใจ NPC มากเลยคือแบบเฮ้ยนั่นชั้นวางหนังสือที่เพิ่งซื้อไปไม่ใช่หรอโอ้โหมนุษย์นาย lowlife มากเลยเนี่ยซื้อหนังสือของฉันไปแล้วก็ไปทุบโอ้โหนิสัยไม่ดีเลยนะเนี่ย เอาเถอะนะขี้เกียจนะฮะ ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ทำแบบนี้เนี่ยเราก็จะต้องมานั่ง craft หนังสือซึ่งการ craft หนังสือก็ต้องไปฆ่าวัวมันทำร้ายจิตใจมากกว่าอีกนะฮะคือเข้าใจไหมมันต้องไปฆ่าวัวแล้วแบบโอ้โหฆ่าสัตว์นะก็เลยทำลักษณะคล้ายแบบนี้เอาละกันโอเคฮะเราอยากได้ unbreaking ใช่ๆเอา unbreaking มาเลยฮะเราจะต้องทำชุดเกราะตึ๊บนะฮะ1 2ฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ3แล้วก็4โอเคครับได้ unbreaking มา4อันเรียบร้อยนะฮะฝากไว้ตรงนี้ก่อนคือเข้าใจไหมมันจะต้องมี unbreaking มี mending ใช่ไหมฮะ unbreaking แล้วก็ mending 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 อยู่ไหนอะเอานี้เข้าไปหน่อยก็แล้วกันฮะ thorn นะฮะ thorn ก็คือเหมือนแบบสะท้อนแรงระเบิดไม่ใช่สะท้อนดิคือเหมือนแบบถ้าเกิด monster มันมายิงเราอะไรเงี้ยมันจะได้แบบมี damage สะท้อนกลับไปบ้างอะไรเงี้ยฮะก็มีไว้ก็ดีนะฮะก็ใส่ให้หมดลักษณะคล้ายแบบนี้แล้วมีอะไรอีกฮะ mending เราอยู่ไหนอะน่าจะอยู่ข้างบนปะหรืออยู่ข้างล่างผมก็ลืมแล้วผมไม่ได้มาร้านค้าแห่งนี้นานมากแล้ว mending อ่ะ mending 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 โอเคครับเจอ mending เรียบร้อยครับเอา mending มาราคาถูกมาก mending 1 2 3 แล้วก็4โอเคครับของเต็มเรียบร้อยขอไปเก็บข้างล่างแป๊บหนึ่งแล้วเราต้องการ blast protection ครับ blast ก็แปลว่าแรงระเบิดนั่นแหละเราต้องฝากไว้ตรงนี้ก่อนฝากแวะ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 โอเคแป๊บหนึ่งนะฮะผมเพิ่งเห็น <laughs> ว่าหนังสือเราหมดแล้วนะฮะเราซื้อหนังสือนิดนึงนะฮะขอบคุณครับ1ตึ้งตึ้งนะฮะดึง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 อ่ะซื้อหนังสือแล้วก็นิสัยเหมือนเดิมฮะทุบไปฮะทุบไป ทุบไปโอเคฮะทุบไปโอเคฮะแล้วก็ซื้อ blast protection แบบนี้อันที่1แล้วก็2 3 4สังเกตไหมครับว่าราคาแพงมากเลยใช่ฮะมันคือของดีฮะแล้วไอ้เจ้า blast protection NPC เนี่ยบอกเลยหายากมากเอาเป็นว่าไหนๆเราก็มาแถวนี้แล้วฮะเราขอแลกของเพิ่มเติมอีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะเอา unbreaking นะฮะซื้อมาเพิ่มฮะซื้อมาอีกซื้อมานั่นแหละ unbreaking ซื้อมาเยอะๆฮะคือบางทีมันก็เหมือนซื้อเยอะเกินไปแต่ก็แบบเอาเถอะฮะแล้วก็เอานี่มาแล้วก็เอานี่ไปโอเคครับเราได้หนังสือ enchant เต็มบ้านเต็มเมืองเลยเดี๋ยวเราจะไปทำชุดเกราะเพิ่มเติมกันแรงระเบิดโดยเฉพาะฮะแล้วมาดูกันฮะว่าการขุดเหมืองโดยใช้ไม่ใช่ขุดเหมืองดิการหา netherite โดยใช้เตียงเนี่ยมันจะง่ายหรือมันยากขนาดไหนมันอันตรายขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันฮะซึ่งขั้นแรกฮะเดี๋ยวเราจะต้องไปทำชุดเกราะ netherite ก่อนโอเคป่ะฮะเราจะต้องกลับบ้าน น่าเกลียดเนาะ golem มันมาเกิดอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันน่าเศร้าเหลือเกินเดี๋ยวขอกลับบ้านแป๊บหนึ่งแล้วกันเพื่อไปกัน โอ้ยอ่ะโอเคถึงบ้านแล้วล่ะนะฮะคือผมเคืองใจไอ้เจ้า slime ตรงนี้มากเลยแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคือ Nether มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนาะเนี่ยไอ้ slime แป๊บหนึ่งนะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เอาหายไปแล้วอะไรกันอ่ะนั่นไงนั่นไงไอ้เจ้า slime ตัวนั้นนะผมขอจัดการมันแป๊บหนึ่งนะไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้นี่ก็เหมือนกันคือ Nether มันก็มีแต่ตัว monster แปลกๆอันตรายอันตรายนะฮะนี่เน่นะฮะผมลืมเอาดาบมานี่แน่ใช้ขวานเฉาะไปก็ได้เหมือนกันนั่นแหละฮะ นี่แน่นี่แน่ โอเคโอเคมาที่บ้านของเราฮะมาดูกันซิว่าเรามีชุดเกราะอะไรหรือเปล่าฮะโอเคมีชุดเกราะตรงนี้พอดีเลยเดี๋ยวเอาชุดเกราะอันนี้เนี่ยฮะไปล้าง enchant อันเก่าออกก่อนแล้วกันนะฮะล้าง enchant เก่าออกโดยใช้ stone grinder ไม่มีอ่ะเรามี diamond หลงเหลือบ้างป่ะฮะ diamond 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 เรามี diamond อยู่กระหย่อมหนึ่งโอ้โหน่าสงสารเหลือเกินโอเคฮะเอา fortune มานิดนึง fortune cookie มาลุ้นดูสิ ไม่พอที่จะทำกางเกงฮะเอา diamond มาอีก1เม็ดเอาออกมา1เม็ด มาลุ้นดูสิ อาจจะพอใช่ไหมอาจโอเคครับได้กางเกงเรียบร้อยโอเคเรามาทำ grindstone กันแบบนี้แล้วเราสามารถล้าง enchantment ได้ฮะเอามาแปะไว้ตรงนี้แล้วกันฮะโอ้พอดีพอดีเลย <laughs> ไม่เอาไม่สวยงามเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเอาไว้ตรงอื่นฮะไว้ตรง ไหนดีฮะห้อยกับเพดานเหรอเป้งโอ้โห สูงไปป่ะเนี่ยเอาไว้ตรงติ๊กตอกติ๊กตอกไว้ตรง เรื่องมากนะเนี่ยผมเนี่ยเอาไว้ตรงไหนดีอะเอาไว้หน้าบ้านตรงนี้แล้วกันแต่
โอเค
แล้วก็ล้าง enchant ออกเอา enchant ออกนิดนึง enchant ออกสวยงามแล้วก็มาตี enchant กันได้เลยฮะตี enchant เลยหรือว่าอัปเกรดเป็น netherite ก่อนดีทำเป็น netherite ก่อนแล้วกันนะฮะเอา netherite ออกมานี่ฮะ netherite scrap เรามี netherite เรามี netherite ingot อยู่แล้วโอเคไม่เป็นไรเอา netherite ingot ออกมา1 2 3 4แล้วเราก็ต้องบินไปเอา smithing table อีกแล้ว ขี้เกียจจังเลยเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วแล้วกัน โอเคครับเรามาถึงตรงนี้เรียบร้อยอัปเกรดแบบนี้ได้ netherite เรียบร้อยรองเท้าเรียบร้อยกางเกงเรียบร้อยแล้วก็เสื้อเรียบร้อยโอเคฮะหลังจากนั้นถัดไปฮะเราก็จะมาตี enchant เลยฮะเรามี anvil ผุพังอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะใช้ไปเลย เรา ใส่ unbreaking เข้าไปอ่ะฮะ unbreaking แล้วก็การแรงระเบิดอ่ะฮะแล้วมีอะไรอีกฮะมีอะไรกันลืม unbreaking แล้วใช่ไหมต่อไป mending ฮะ mending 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 นี่ผมยังไม่ได้แลก mending เหรอ ฮะ ผมว่าผมแลก mending มาตั้งเยอะเนี่ยนี่ผมไปเอาไปไว้ที่ไหนกันเนี่ยไอ้ยาเรามี mending ปะมีไหมไม่มีเหรอ ผมว่าผมแลก mending มาตั้งเยอะนี่ผมลืมเอามาใช่ไหม น่าจะลืมเอามานะฮะโอเคครับกลับไปที่ฟาร์ม ABC ของเรากันอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ โอ้ no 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 what the mail ยาโอ้ไม่เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอ้ายซอม กระจกไปลุยแกไม่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะที่ไอ้เจ้าปลากระโฮมันเกิดตรงนั้นนะฮะเป็นอะไรที่น่ารำคาญที่สุดในสามโลกเลยผมซ่อมกระจกกี่ครั้งแล้วเนี่ยไอ้เจ้าปลากระโฮบ้านี่บ้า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 มากเลยนี่เดี๋ยวเอาไงดีฮะซ่อมเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมันเกิดอีกอ่ะโอเคฮะเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดเพิ่มอีกอ่ะผม ขอไปดูมันแป๊บนึงตอนนี้มันอยู่ไหนเนี่ยขอดูมันแป๊บนึงนะฮะมันอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเอาดิ มาสิ มาสิไอ้ไม่ครับตัวเตี้ยโอ้ยท่านผู้ชมฮะไม่ครับตัวเตี้ยทำไงดีฮะ ช่วยด้วยโอเคฮะลงมาลงมาให้เฉาะเร็วลงมาอีกนิดนึง ลงมาอีกนิดนึงอีกนิดนึงผมก็จะลงลาวาแล้วโอเคฮะปล่อยมันไปเถอะฮะเป็นอะไรก็น่ารำคาญ <laughs> เป็นอะไรที่น่ารำคาญใช้ได้เลยอ่ะซ่อมไปซะแปะแปะนะฮะพังทุกทีนะที่มันยิงไอ้เจ้าแท่งยิงลูกบอลไฟอ่ะ ฮะนี่ไงฮะเราลืมสมุด enchant อยู่ที่นี่นั่นเองฮะอ่ะของเต็มอีกทำไงดี อาจเรามาตี enchant ที่นี่ก็ได้นะฮะมันมี <laughs> anvil อยู่โอเค unbreaking ใส่เข้าไป mending อ่าฮะ การแรงระเบิดอ่าฮะ แล้วก็ใส่ thorn เข้าไปนิดนึงโอเค อ่ะไอ้นี้ก็ thorn มาด้วยนะฮะให้ไปเท่าไหร่ thorn มาด้วยคนละ thorn กันโอเคสุดยอดฮะคือ anvil ผมแตกไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแบกของกลับบ้านหน่อยแล้วกันฮะนี่ฮะแบกบ้านแบกกลับบ้านแบกกลับบ้านมีของอะไรแบกกลับบ้านอีกโอเคกลับบ้านกันเลยแล้วกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วอีกรอบหนึ่งอย่าเพิ่งดีดนิ้ว <laughs> เปลี่ยนอารมณ์ได้ทุกเมื่อไม่ต้องกลับบ้านฮะนี่ฮะมี anvil ผมตรงนี้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องกลับบ้านเอ๊ะกำลังจะดีดนิ้วแล้วอะโดเสพติดการดีดนิ้วเสพติดการดีดนิ้วนะเนี่ยเราเนี่ย ผมเนี่ยแหละฮะเสพติดนะฮะทุกอย่างก็ดีดนิ้วไปหมดเลยอยากให้ชีวิตจริงมันดีดนิ้วได้จังเลยเนาะอย่างเวลาแบบดูแบบโทรทัศน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีโฆษณาดีดนิ้วข้ามไปเลยเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันดีดนิ้วไม่ได้นะฮะ ฟีเจอร์ดีดนิ้วไม่สามารถค้นพบได้ในโลกแห่งความจริงฮะโอเคขาดอะไรไปบ้างเนี่ยขาดทอนนะฮะทอนโอเคจริงๆมันมี enchant อะไรมากกว่านี้แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมขี้เกียจคือเข้าใจไหมมันเป็นชุดเกราะไว้สำหรับแบบขุด netherite อะไรอย่างเงี้ยฮะดังนั้นมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีอะไรแบบเยอะแยะขนาดนั้นหรอกฮะนี่ฮะ mending ใส่เข้าไปครบยังนี่ขนาดบอกว่าแบบไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะนี่ยังยัด thorn เข้าไปซะเต็มที่เลยก็เผื่อแบบเจอพวกแบบ piglin อะไรอย่างเงี้ยมันยิงธนูมาก็จะได้แบบสะท้อนกลับไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารำคาญโอเคผมขออนุญาตฝากสมุด enchant ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะขี้เกียจนะฮะแล้วก็ ใส่อันนี้ไปเลยแล้วกันฮะอันนี้ถอดนะอันนี้ถอดนะฮะอันนี้เป็น ชุดที่ว่าเราใช้ประจำนะฮะอันนี้ถอดอันนี้คือชุดสำหรับขุด netherite นะฮะนี่ฮะใส่เข้าไปป้อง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 นะฮะนี่เห็นปะฮะการแรงระเบิดทุกสิ่งทุกอย่างโอเค กันแรงระเบิดแต่ว่าเข้าใจไหมไอชุดเกราะกันระเบิดของเราเนี่ยฮะมันอาจจะกันไฟน้อยกว่าดังนั้นถ้าเกิดสมมติเราติดไฟอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็อาจจะลำบากกับชีวิตนิดนึงนั่นแหละซึ่งเดี๋ยวเราจะโอเคฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาชุดเกราะฝากไว้ตรงไหนดีนะเอาชุดเกราะของเราฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะช่วยเตือนด้วยนะปิ้ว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 อะไรกะขวานใช่ไหมฮะขวานก็เผื่อเอาไว้เฉาะ monster แล้วกันโอเคป่ะฮะแล้วก็ที่ขุดก็เอาไว้ขุดแล้วก็อะไรกะ shovel ก็แบบเนาะใน Nether จะมี gravel อยู่ดังนั้นก็แบบนี้ฮะเราเอาไปแค่3อุปกรณ์นี้ก็พอ แล้วก็กล่องนิดนึงอาหารเรามีอยู่ละอาหารมีค่อนข้างเยอะไปลงไปข้างล่างกันได้เลยฮะซึ่งเราจะลงตรงไหนมันถึงจะปลอดภัยดีฮะตรงนี้แล้วกันฮะปิ้ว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 คือลงตรงไหนก็ได้ฮะที่ปลอดภัยเดี๋ยวผมจะทยอยลงตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะลงไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอ bedrock เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ โอเคฮะเราขุดมาถึงระดับตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะให้เราขุดมาที่ y ระดับ14โอเคป่ะฮะนี่14แบบนี้นะฮะซึ่ง14เนี่ยฮะมันจะเป็นหลักการยังไงผมเปิดวิกิพีเดียให้ดูฮะหลักการ y 14ก็คือจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้เห็นป่ะฮะนี่คือจุดที่สูงที่สุดถูกต้องป่ะฮะจุดที่สูงที่สุดตรงนี้นะฮะก็คือระดับที่เราจะเจอ Netherite Ancient มากที่สุดนั่นแหละฮะซึ่งมันก็จะตรงกับความสูงที่แวบ14นั่นเองฮะดังนั้นฮะเราจะอยู่ที่ระดับ14โอเคป่ะเราจะวางเตียงแล้วเราจะระเบิดในระดับที่14และตัวเลขเนี่ยฮะจำง่ายด้วยเพราะวันที่14คือวันเกิดผมเย้น่าสนใจฮะแล้วพอมาจังหวะนี้หลายๆคนก็จะเริ่มงงนะครับว่าผมใช้ระบบปฏิบัติการอะไรผมก็พูดไปหลายรอบแล้วนะครับว่าผมใช้สิ่งที่เรียกว่า Linux นะฮะคือคนทั่วไปไม่ควรใช้เพราะมันใช้ยากมากซึ่งผมก็สามารถเล่นพี่เรียนอะไรแบบนี้ได้เห็นป่ะมันคือคลื่นเสียงที่ผมพูด เฮาเฮาเฮา เฮาเฮาเฮาโตเตบไดซูกิโดเลมาคือมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกคือแบบเล่นแบบสนุกสนุกนะฮะว่างๆก็แบบเขย่าจอเล่นเอ๊ะเย้เย้เย้เงี้ยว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  ว่างว่างโอเคฮะกลับไปที่เกม Minecraft ของเรากันต่อฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเรามาเริ่มแม่จะดีดนิ้วละดิฮะไม่ฮะเราอยู่ที่ระดับ14เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะเราจะขุดไปให้ไกลตรงนี้นิดนึงนะฮะไปให้ไกลนิดนึงคือเข้าใจไหมเวลาเราวางเตียงเนี่ยมันจะระเบิดทุกทิศทุกทางคือมันจะระเบิดข้างบนด้วยมันจะระเบิดข้างล่างด้วยดังนั้นจะมีโอกาสเจอ Netherite มากที่สุดนะฮะโอเคฮะเราจะขุดไปเยอะๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันคือทางขึ้นลงเราใช่ไหมคือถ้าจะมาระเบิดตรงนี้เลยมันก็จะกระไรอยู่ดังนั้นไปให้มันไกลๆนิดนึงโอเคป่ะฮะ มาสักประมาณแถวๆนี้โอเคครับแปะไฟนิดนึงตืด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 โอเคเลี้ยวยังไงดีเลี้ยวขวาแล้วกันเลี้ยวขวาเราจะเริ่มระเบิดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะโอเค วางอุปกรณ์ของเราให้พร้อมฮะวางกล่องแบบนี้วางปึ๊บปึ๊บนิดนึงนะฮะเก็บของที่ไม่จำเป็นเข้าไปแล้วก็ เอา เตียงออกมาอย่าเผลอวางเตียงตรงนี้นะฮะตื่นเต้นกับชีวิตเลยนะไม่เอานะโอเคดังนั้นฮะเราจะทำเตียงมาสักประมาณ16อันก่อนแล้วกันนะฮะแบบนี้แบบนี้อ่าฮะ16อันก่อน ใจเย็นใจเย็นแค่16อันเนี่ยฮะมันก็จะแบบเต็มพื้นที่แล้ว16อัน16อันตรงไหนแล้วปะโถทำเพิ่มฮะขอโทษปึ๊บโอเคฮะเห็นป่ะฮะมันก็จะแบบค่อนข้างเต็มตัวอย่า craft มาเยอะแล้วกันถ้า craft มาทีนึงเยอะมันก็จะปุ๊บแบบนี้ไม่เห็นเต็มตัวเลยอะไรเนี่ยเอาใหม่ดิปุ๊บโอเคฮะเต็มตัวเรียบร้อยฮะสะใจไป เริ่มสนุกกันได้แล้วฮะตรงนี้มันมีแร่ช่างมันฮะคือเราไม่สนใจแร่ฮะ1 2 3มาดูกันฮะว่าชุดเกราะ การแรงระเบิดของเราเนี่ยมันจะช่วยได้ขนาดไหนเอาให้ไกลๆมากที่สุดแล้วเราก็ปึ้งเห็นปะไม่สะเทือนนี่คือสิ่งที่ดีมากนะฮะแล้วตรงนี้เราก็จะต้องดัดไฟนิดนึงย้ำว่าชุดเกราะเรามันกันแรงระเบิดมันไม่ได้กันไฟดังนั้นถ้าเกิดสมมุติเราเข้าไปในไฟเนี่ยฮะเราก็จะค่อนข้างลำบากกับชีวิตนิดนึงนะฮะและเหมือนเดิมฮะเราจะต้องต่อทางมาแบบนี้นะฮะ14บล็อกไม่ใช่สิฮะไม่ถึงแบบระยะความสูง14เหมือนเดิมโอเค แบบนี้อ่าฮะอ่ะเจาะไปอีกนิดนึงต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 ึงไม่มีมันไม่มีทฤษฎีฮะอยากจะวางเตียงตรงไหนก็วางไปดังนั้นก็แบบนี้วางเตียง1 2 3ปึ้งนั่นแหละฮะ โอ้ no แล้วบางครั้งถ้าเราเจอลาวาแบบนี้ก็ไปทางอื่นนะฮะอย่าฝืนไปต่อนะมันเป็นอะไรที่เลวร้ายมากเนี่ยลาวาเยอะมากเลยอ่ะเอ๊ะลาวาเยอะไหมเยอะปะ เยอะไหม คือถ้าลาวาไม่เยอะเนี่ยเราก็อุดได้เข้าใจป่ะแต่ถ้าลาวาเยอะเราก็ไปทางอื่นน่าจะดีกว่าฮะลาวาเยอะปะติ๊กตอกลาวาไม่น่าจะเยอะโอเคฮะอุดได้โอเคระเบิดต่อระเบิดเวลา <laughs> ไม่รู้แหละผมระเบิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตามหา Netherite กันอีกรอบหนึ่งฮะผมทะลุทะลวงทุกสิ่งทุกอย่างปั้งนะฮะซึ่งวิธีการหา Netherite แบบนี้เนี่ยฮะมันค่อนข้างอันตรายดังนั้นถ้าเกิดสมมติอย่าไปแกล้งเพื่อนเข้าใจไหมคือแบบเอ้ยเพื่อนเพื่อนข้างหน้ามี Netherite อ่ะเออข้างหน้ามี Netherite ลงไปดูดิไหนอ่ะ Netherite ปังไม่เอานะลูก <laughs> แกล้งเพื่อนอย่างนี้ไม่ดีนะฮะนั่น Nether ไม่ใช่โอเคฮะแกล้งเพื่อนแบบนั้นนี่คือเพื่อนเสียใจตายเลยแล้วถ้าเกิดสมมติตายแล้วของตกนะโอ้ยอย่าให้เซตเป็นอะไรที่แบบเลวร้ายมากนะฮะไม่เจอเลยเหรอไงเนี่ยอ้าวก็ว่ากันไปฮะคืออย่างน้อยวิธีเนี่ยมันก็เร็วกว่าแบบเอา pickaxe มานั่งขุดเองอะเข้าใจไหม และที่สำคัญคือเรามีฟาร์มแกะใช่ไหมเรามีฟาร์มต้นไม้ใช่ไหมเออนั่นแหละฮะเตียงแบบไม่จำกัดเลยเนี่ยขุดไปตึ๊บตึ๊บแล้วก็ตึ๊บตึ๊บนิดนึงปึ๊บปั้งสวยงามอันนี้มันจะขุดยากนิดนึงนะไอ้เจ้า blackstone เนี่ยมันไม่ใช่ขุดยากดิมันจะค่อนข้างแข็งนิดนึงดังนั้นการระเบิดมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ก็แบบเออนะซึ่งเดี๋ยวช่วงเวลาหลังจากนี้เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะระเบิดเตียงกันต่อโอเคป่ะฮะก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้ว fast forward ภาพฮะ โอเคเตียงของเราหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะถามว่าระยะทางการระเบิดของเราไกลไหมไกลมากๆนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงแล้วกันว่ามี Netherite ตรงไหนบ้างเริ่มต้นฮะให้มองจากข้างบนก่อนฮะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยเดินเช็คบริเวณข้างล่างกันคือข้างล่างเห็นปะมันมีไฟเยอะมากดังนั้นก็ระวังกันนิดนึงแล้วกันโอเคเริ่มมองข้างบนก่อนนะฮะดูซิว่ามีไหม ถ้ามีก็ดีผมเห็นแล้วใจเย็นข้างหน้ามีเดี๋ยวค่อยๆเดินใจเย็นฮะเช็คบริเวณแถวนี้ก่อนฮะแถวนี้มีไหม แถวนี้โอเคอ่ะขุดตรงนี้ฮะติ๊กตอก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 ไม่ต้องโอเคถามว่าไอเทมมันลงไฟเป็นอะไรหรือเปล่าน่าสนใจฮะผม test ให้ดูฮะถ้าสมมติไอเทมมันโดนไฟมันจะพังไหมไอเทมไม่พังโอเค ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าไอเทมมันจะลงไฟลงลาวาอะไรเงี้ยนะฮะก็แง่แหละเนาะแบบไอเทมมันยังโดน TNT ไม่เป็นอะไรเลยดังนั้นเนาะไฟจิ๊บจอยนะฮะ ไหนดูซิมีตรงไหนโอเคฮะมันไปแอบซ่อนอยู่ตรงนู้นเนี่ยไปก็เข้าใจไหมบางครั้งมุมเราเนี่ยมันอาจจะแบบมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรฮะคือมันก็แบบเป็นส่วนเล็กน้อยนะฮะส่วนใหญ่เราก็จะแบบเห็นมันนั่นแหละฮะเอาหายไปไหนแล้วล่ะอ๋ออยู่นี่โอเค ฮะเนี่ยฮะได้มาตั้งก้อนหนึ่งแม่ แล้วตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วละมั้งนะฮะถ้าตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วโอเคฮะลงไปข้างล่างฮะเราจะไปดับไฟแล้วก็ดูซิว่ามี Netherite ตรงไหนอีกบ้างที่เราอาจจะแบบมองไม่เห็นอะไรเงี้ยนะฮะพอต้องยอมรับนิดนึงนะฮะว่าไอ้เจ้าสี Ancient อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างแบบไม่โดดเด่นเอาซะเลยบางครั้งมันอาจจะแบบมีอาการตาถั่วเป็นบางครั้งบางคราวแบบมองไม่เห็น item ก็เป็นเรื่องปกติฮะคือถ้าอยากหา Ancient ดีๆก็นะแบบลง resource pack แบบแสงสีเสียงเอาไว้ก็ได้นะมันจะได้แบบโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยฮะแบบพอเจอ Ancient ปุ๊บ RGB ขึ้นปิ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยก็ได้อันนี้ผมก็แค่แบบมาเช็คบริเวณข้างล่างเฉยๆนะฮะใครจะเช็คก็ได้ไม่เช็คก็ได้นะฮะแล้วแต่คือผมแค่กลัวแบบพลาดไปแล้วแบบเสียดายของงี้ไงเทคนิคตรงนี้นะฮะคือไม่ต้องแบบกดเมาส์กึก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 เพื่อดับไฟนะฮะคือเราแบบจิ้มค้างไปอย่างนี้ได้เลยแล้วมันก็จะแบบดับไฟให้เราเห็นป่ะฮะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยชีวิตสบายฮะติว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 ให้พยายามเล็งที่ฐานของไฟเอาไว้โอเคป่ะฮะเนี่ยอย่างสมมติตรงนี้นะเล็งฐานเอาไว้เห็นป่ะมันจะมีเส้นอยู่เห็นป่ะจิ้มไป แล้วไฟจะดับ ซึ่งผมคิดว่านะข้างล่างตัวเนี้ยไม่ต้องไปเช็คมันหรอกฮะเราพยายามมองข้างบนไว้ดีกว่าคือข้างล่างมันมีไฟไงมันจะหาค่อนข้างยากนิดนึงมองข้างบนเอาไว้ฮะง่ายสุดเดี๋ยวเราไปทำเตียงเพิ่มเติมกันเลยแล้วกันนะฮะติ้งตองติ้งตองโอเคฮะเก็บของปิ๊วนะฮะเก็บเก็บเก็บได้ Ancient มา7อันถามว่ารวดเร็วไหมมันก็ค่อนข้างประหยัดเวลาเข้าใจไหมถ้าเกิดสมมุติเรามานั่งขุดหาเองนะโอ้โหซ่อม pickaxe ไปตั้งหลายครั้งอ่ะยังไม่เจอเลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าแบบก็รวดเร็วระดับหนึ่งนั่นแหละโอเคทำเตียงเพิ่มเติมเอาไฟเก็บนิดนึงฮะทำเตียงบิวโอเคครับเยอะได้ใจเลยซึ่งเดี๋ยวตรงนี้นะฮะเราจะตรงไปกันต่อฮะผมจะตรงไปจนกว่าเราจะตรงกันไม่ได้นะฮะก็คือแบบเจอทะเลลาวาอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ไอ้นายนี่แน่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 มันนี่แน่รำคาญเนี่ยมันจะเราจะต้องรำคาญกับ piglin นิดนึงนะฮะแต่เห็นป่ะฮะชุดเกราะทอนเห็นป่ะมันจะสะท้อนกลับนี่ก็คือข้อดีเฮ้มีข้อดีแล้วก็ตามที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะวางเตียงไปเรื่อยๆนะฮะจนหมดแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ ซึ่งตอนนี้ฮะผมระเบิดมาสักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้เหลือเตียงประมาณเนี้ยนะ ฮะตอนนี้เราได้ Netherite มาทั้งหมดนี่ฮะ Ancient นั่นแหละฮะก็คือแบบต้องเอาไป craft เป็น Netherite อีกใช่ปะล่ะตอนนี้เราได้ Ancient มาทั้งหมด20อันฮะถามว่าเยอะไหมก็โอเคนะก็ระเบิดเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือการระเบิดเพลินตรงนี้เนี่ยฮะมันก็ค่อนข้างสนุกนั่นแหละฮะมันก็แบบระเบิดไปเรื่อยๆเพลินๆใช่ไหมฮะมันจะเสียเวลาตรงที่เราจะต้องมาซ่อมไอ้เจ้าชุดเกราะพวกนี้นั่นแหละฮะซึ่งวิธีที่ดีที่สุดนะฮะจำได้ใช่ไหมฮะร้านค้าสีม่วงของเราที่เราซื้อพวกขวด EXP อ่ะนั่นแหละฮะเอาขวด EXP ลงมาด้วยเอาไว้แบบคอยซ่อมชุดเกราะอะไรอย่างนี้ไงใช่ปะแต่ยังไงก็ตามฮะณเวลานี้ฮะเราจะไปที่ร้านค้ารับซื้อเหล็กก่อนแล้วการปอกโอ้หวัดดีฮะ golem <laughs> อู้มี EXP ด้วยอู้ EXP อู้ EXP ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหนผมว่ามันน่าจะมาจากไอ้เจ้า golem ฆ่าพวก monster แน่ๆเลยนี่ไง หลักฐานคามือดู Rotten Flesh นะฮะ iron golem เราโอ้โหจะพังอยู่แล้วนะลูกเอ้ยพูดถึงมี iron golem อยู่แถวๆทางเดินนี้มันก็ดีเหมือนกันนะใช่ป่ะฮะคืออารมณ์ประมาณเหมือนแบบมันก็จะได้ฆ่าพวกซอมบี้ให้เราอะไรเงี้ย zombify piglin อ่ะนั่นแหละฮะนี่ฮะแลกของไปแลกกันเข้าไปแลกไปนั่นแหละฮะเนี่ยดูนะฮะใช้เวลาอันน้อยนิดดูเห็นป่ะชุดเกราะเราซ่อมอย่างรวดเร็วเลยอ่ะเนี่ยตอนแรกจำได้ใช่ไหมหมวกเราจะพังเนี่ยซ่อม ไอ้ใช่อะไรนะแลกของไปประมาณแบบ 4-5 คนอะแค่นี้เห็นป่ะฮะเราก็ได้แบบอุ้ยซ่อมมาตั้งเยอะแยะแล้วอู้ซ่อมเสร็จแล้วนะฮะ ไหนดูซิตึงตึงซ่อมไปเรื่อยๆฮะตึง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  และเราก็ซ่อมอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะโอ้ยอย่างรวดเร็วเลยถามว่าเราจะไประเบิดต่อเลยไหมไประเบิดต่อเลยก็ได้แหละมั้งนะแต่ว่าขออนุญาตแวะร้านค้าสีม่วงของเราก่อนแล้วกันฮะเราจะไปเอาขวด EXP ไงเข้าใจไหมเราแลกเอาไว้ตั้งเยอะนั่นแหละฮะไปเอาขวด EXP พกติดตัวไว้สักหน่อยนึงเดี๋ยวผมไปแลกของเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันฮะมาเรามีตังค์นี่ฮะขอใช้จ่ายตังค์หน่อยในขวด EXP นี่เนี่ยขวด EXP ซื้อมาฮะซื้อมามันจะได้แบบซ่อมอุปกรณ์แบบนอกสถานที่ได้ไงจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบคอยแบบ แลกของอะไรให้เสียเวลากับชีวิตฮะนี่แน่นี่แน่ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองปาใส่ตัวดูแล้วกันอ่ะผมจะลองปาดูนะแล้วระบบผมอ่ะมันจะบอกอยู่ว่าแบบเอ้ยตอนเนี้ยเราได้ EXP เท่าไหร่ปิ้วนะฮะได้ EXP มา5โอ้น้อยจังอีกรอบหนึ่งดิ เอ็ง9ก็น้อยละมั้งแลกของกับ NPC อะฮะได้เยอะกว่างั้นเดี๋ยวผมเอาขวด EXP ไปด้วยเลยละกันโอเค แล้วเราก็จะเข้าประตู Nether กันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไประเบิดกันต่อฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ ไปแล้วฮะ golem ไปแล้วครับ quit แล้วครับ quit แล้วครับ2 รุม 1ครับได้ EXP ฟรีขอบคุณฮะ <laughs> โอเคผมเริ่มเห็นผลดีกับการที่มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่แน่นี่แน่นี่แน่อู้แล้ว golem พวกเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเป็น golem ฟรีด้วยนะถามว่า golem ฟรีเพราะอะไรฮะก็คือเราทำฟาร์ม NPC อยู่ใช่ป่ะฮะแล้ว golem ก็เกิดเพิ่มเองดังนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีฮะไปลงไปข้างล่างกันต่อได้เลย โอเคซึ่งเดี๋ยวเราจะมาระเบิดกันต่อนะฮะสังเกตว่าทางเดินตรงนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างยาวไกลมากถ้าเกิดสมมุติใครที่ขี้เกียจแบบโหต้องเดินไกลเหมือนกันนะเราก็ทำทางตรงเนี้ยอีกอันหนึ่งคือเข้าใจไหมเหมือนเราระเบิดตรงเนี้ยเป็นเส้นหนึ่งแล้วแล้วก็ระเบิดข้างๆตรงเนี้ยอีกหนึ่งเส้นมันจะได้แบบ มาดีฮะอ๋อเกิดเร็วจังนั่นแหละฮะคือเราระเบิดตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมข้างๆตรงเนี้ยก็ระเบิดเพิ่มไปอีกมันจะได้แบบไม่ต้องแบบเดินยาวไกลอะไรเงี้ยแบบเข้าใจไหมระเบิดแบบเหมือนแบบทำอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันระเบิดให้มันเป็นแบบมีความเป็นระเบียบอะเข้าใจไหมไม่ใช่ว่าแบบอยากจะเดินไปตรงนู้นระเบิดตรงนู้นระเบิดตรงนู้นอะไรเงี้ยพยายามทำให้มันคล้ายๆเหมือนแบบการขุดเหมืองอะอ๋อใช่และอย่าไปดูถูกไอ้เจ้า blackstone นะบางครั้งอะผมเจอ Ancient Debris อะก็คือเจอแร่ Netherite อะฮะในแร่ blackstone ก็มีเหมือนกันนะก็แบบมหัศจรรย์ดิเกิดอีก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 แล้วรำคาญจริงๆเลยเกิดจังเลยเนี่ยรำคาญมากเลยใน piglin เนี่ยโอเคสมมุติผมอยากจะขึ้นอีกแถวหนึ่งนะครับเพราะว่าข้างหน้าตรงนั้นอ่ะมันกลายเป็นลาวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะถ้าเราอยากจะขึ้นอีกหนึ่งแถวเนี่ยฮะก็ให้สังเกตว่าแรงระเบิดเนี่ยฮะมันมาถึงขนาดไหนมันมาถึงนี่ใช่ไหม1 2 3 4 5โอเคได้คำตอบแล้วฮะก็คือสมมุติเราวางแบบนี้ถูกต้องป่ะฮะเราก็เว้นมาตรงนี้1 2 3 4 5ใช่ไหมนับ5แล้วใช่ไหมตัวนี้ก็มา1 2 3ปึ๊บปึ๊บ4ปึ๊บปึ๊บ5โอเคเดี๋ยวขอขุดเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะอารมณ์ประมาณก็คือมันแบบเว้น10บล็อกอะว่างั้นเถอะ9แล้วคราวนี้พอ10โอเคฮะเราจะทำตรงนี้แปะไปแล้วนะแปะแล้วนะแปะแล้วนะแป๊บหนึ่งนะฮะอันตรายจังเลยอะ อึกกึ๊บโอเคฮะนี่ฮะพอ10บล็อกเห็นป่ะฮะมันก็จะเหมือนแบบอุโมงค์2อุโมงค์เนี่ยมันก็จะประสานกันพอดีเลยก็เกือบๆนั่นแหละฮะอย่างที่บอกไงเราพยายามทำแบบระเบิดให้มันเป็นแบบระเบียบกันนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะได้แบบไม่หลงทางกันบางคนแบบระเบิดกันแบบเละเทะไปไงฮะหลงทางนะฮะจำที่ผมบอกไปได้ใช่ไหมฮะไอ้เจ้าหิน blackstone เนี่ยมันระเบิดยากแต่ว่ามันจะมีโอกาสค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะที่ว่าเราจะเจอแร่ Ancient Debris ใน blackstone ลักษณะคล้ายแบบเนี้ยฮะเอาเถอะนะก็แบบทนๆไปนิดนึงนะฮะคือเราไม่ต้องไปขุดใช่ไหมก็ระเบิดเอาโอเคฮะขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วเราได้ Ancient มาทั้งหมด34อันฮะก็ถามว่าสะดวกดีไหมก็สะดวกดีนะเตียงเท่าไหร่นะเตียง2ชุดถูกต้องป่ะฮะ128อันได้มาทั้งหมด34ก็โอเคนะโอเคป่ะไม่รู้แต่ว่า Nether พังพินาศเลยฮะดูฮะเป็นหลุมเป็นบ่อลักษณะคล้ายอย่างนี้ก็เนาะอาจจะแบบถ้ามองโลกแง่ดีก็อาจจะสามารถแบบขุด Nether Quartz อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะเออเนาะเพิ่งมานึกขึ้นภายหลังได้ถ้าเกิดสมมติชุดเกราะเราจะพังอย่างเงี้ยเราก็มาขุด Nether Quartz ดิใช่ป่ะฮะเราก็ได้ EXP แล้วก็ไปซ่อมชุดเกราะ ง่ายดีนะแล้วนี่อะไรเนี่ยแป๊บนึงนะผมมองพลาดอ๋อโอเคฮะคือเวลาเราขุด Nether เยอะๆแล้วมันก็จะเริ่มหลอน Ancient Debris นิดนึงอ่ะเข้าใจไหมคือแบบเอ๊ะมอง gravel เป็นไอ้นู่นมองเป็นไอ้นี่อะไรเงี้ยฮะ คือเราก็แบบกลัวตาถั่วอะไรเงี้ยมองไม่เห็นโอเคก็ตรงนี้มันคือแบบเขาเรียกไงเหมือนแบบจุดเก็บของงั้นผมก็จะฝากของไว้ตรงนี้แล้วกันเนี่ยไอ้กล่องพวกเนี้ยฮะเราก็จะฝากไว้ตรงนี้โอเคป่ะคือถ้าเกิดสมมติเราอยากจะซ่อมชุดเกราะก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยอ่ะฮะเอา netherrack มาละกันนะฮะไว้ตรงนี้ก็ทิ้งเกะกะนี่อีกฮะกาวง gravel โยนทิ้งทุยทุยนะฮะแหมคลิปนี้สบายใจได้ Ancient มาตั้งเยอะนะฮะก็ถามว่าผมจะเอา Ancient Debris ไปทำอะไรใช่ไหมฮะก็ไปทำชุดเกราะเพิ่มเติมทำพวกอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรเงี้ยเพราะว่าขี้เกียจมานั่งซ่อมหลายครั้งอ่ะเข้าใจไหมมันเสียเวลา และสักวันผมจะทำทางเดินตรงนี้ให้มันดีขึ้น <laughs> สักวันอาจจะไม่ใช่วันนี้แล้วก็ไม่ใช่วันหน้าหรืออาจจะไม่ได้ทำเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะทางเดินตรงนี้ดูดิฮะมันเป็นอะไรที่ลำบากจังเลย แต่ว่าตรงนี้นะฮะคือเหมืองขุด Nether หลักของเรานะฮะก็เดี๋ยวอนาคตถ้าสมมติเราขยายทางเดินมาตรงนี้ผมอาจจะทำทางลงให้มันดีๆมั้งนะฮะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้แหละเพราะว่าอะไรฮะเราขี้เกียจนะฮะพอเราขี้เกียจขึ้นลงบันไดบ่อยๆเดี๋ยวก็ทำอะไรให้มันดีๆเองอะ Netherrack ทำไงดีฮะโยนทิ้งแล้วกันนะทิ้งดีไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ทิ้งก็ได้ฮะอ่ะเผาแร่ฮะ Ancient ปิ้ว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 ตึ๊ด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  แม่มันช่างช้าเหลือเกิน อ่ะเผาแร่แป๊บหนึ่งแล้วกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ โอเคเผาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอู้ได้ mending มาตั้งเยอะนะฮะตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่อันแล้วเนี่ยฮะขอนับแป๊บหนึ่งตอนนี้เรามีของเก่าเท่าไหร่นะผมเอาไปไว้ไหนเนี่ย Oh no oh no oh no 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 ผมเอา Ancient ของอ๋ออยู่นี่ฮะโอเคครับนี่ไง Ancient มีตั้งเยอะแน่ แป๊บหนึ่งนะมันเรียกว่าอะไรนะ Netherite Scrap นะฮะผมก็เรียกสะสมไม่ใช่สิผมก็เรียกปนกันมั่วไปหมดแล้วมันมีอะไรบ้างอ่ะอันเนี้ยมันมีชื่อเรียกเยอะมากเลยนะอันนี้คืออะไรอันนี้คือ Netherite ที่เราเรียกกันถูกต้องป่ะฮะอันนี้คืออะไร Netherite Scrap ใช่ไหมแล้วแร่ดิบของ Netherite Scrap คืออะไรมันเรียกว่าอะไรนะ Ancient Debris ใช่ไหมฮะคือแบบโอ้โหชื่อเรียกเยอะมากเลยนะ เนี่ย Ancient Debris สรุปแล้วเราจะต้องจำทั้งหมดกี่ศัพท์เนี่ย จำทั้งหมด3ศัพท์นะฮะโอเคครับดีมาก Minecraft ซึ่งการระเบิดหา Netherite เนี่ยฮะมันก็ไม่ใช่เรื่องยากฮะแต่เราจะต้องเตรียมชุดเกราะให้ดีๆด้วยนะแต่ไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนอินเทอร์เน็ตให้กับเหล่าเกมเมอร์ด้วยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 3 ท่อตรงแยกการใช้งานอย่างชัดเจนเหมาะสำหรับการใช้งานภายในบ้านที่มีการใช้งานหลายคนซึ่งคนที่จะเล่นเกมก็เล่นไปใครจะ stream เกมก็ stream ไปใครจะโหลดอะไรก็ไม่มีปัญหาไม่ดึงอินเทอร์เน็ตซึ่งกันและกันรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิปหรือทาง truesuperfibergamerpropack.com แต่ละคนใช้วิธีการหา Netherite กันยังไงฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างกันได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย